ก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่เคารพรักและพี่ทุกคนนะครับ วันนี้ยังอยู่กับผมช่อง NNNCG X ทู นะครับ วันนี้ต้องมายิงหัวอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาสอนยิงหัว เออ วิธีการยิงหัวคือ เราต้องมี อันนี้ผมขอเป็นเล่นสเปซนะครับ มันจะลากง่ายกว่า เป็นตัวลากที่ง่ายกว่า ให้เราตั้งไว้ที่ตัวกลางตัวนะครับ แล้วก็ลากอย่างนี้ อย่างนี้ไม่โดน นี่ครับ โดนนะ โดนนะ อันนี้ไม่โดน มันอยู่บนหัวเกิน งั้นก็เอาอยู่ด้านข้างก็ได้นะครับ ขอให้มีสีเป้าแดง อย่างนี้ครับ อย่างนี้ อันนี้นั่งนะครับ มันเลยไม่ มันจะเป็นแบบนี้ อย่างนี้ครับ งั้นเราไปดูกันที่ เป็นแบบเดือดๆเลยแบบไปยิงกันเลยอะ ไปเลย โดนนะครับหนึ่งตัว โดนครับ ยิงหัวเนี่ย เล่นสามนิ้วนะครับ เป่า ทำไมผมถามพี่เหรอ ทำไมพี่ไม่เอาปุ่มกระโดด ที่อยู่ฝั่งนั้น มันดูแบบไหนไม่รู้ครับ มันเล่นยาก มัน ยิงหัว ก็ต้องไปโอเคครับ นะครับ ไม่รอกันต่อไปนะครับ โอ้ ผมไม่ค่อยกระโดดเลย ครับโดนครับ ต่อไปตัวต่อไปนะครับ ตัวหนึ่ง โดนครับ แต่ไม่แตก แต่มันเป็นอันละ นี่ครับ โดนโดนอัดตัวนี้ก็ไม่เอาครับ ถ้าเป็นไฮไลท์ไม่เอา หัวแล้วไม่ไม่ตาย โดนครับ เป็นชื่อยิงหัวนะครับ นี่ โอ้โดนยิง อ้าว แต่กูอัดตัว ดี ไอ สี่ร้อยนะครับ เดี๋ยวจะ คลิปหน้าจะเปรียบเทียบ ดี ไอ เจ็ดร้อยกับ สี่ร้อยนะครับ ใครชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วกดแชร์ให้ด้วย งั้นไปละครับ บ๊ายบาย